Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาวอนอยากจะนำเสนอคลิปคลิปหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่บ่น่าฮักเนาะ พฤติกรรมที่แย่มาก เนาะ ฮับบ่ได้รับไม่ได้กับพฤติกรรมของสาวเขมรคนหนึ่งที่ออกมา ตบมือดีใจ เนาะ ที่ประเทศไทยน้ำท่วม ทุกคนและขอบใจบรรพบุรุษของเขมรที่เฮ็ดให้น้ำท่วมประเทศไทยว่าซั้นทุกคนเอ้ย ป๊าด เอาหยังมาเฮ็ดใจเอาหยังมาคิด เนาะจิตใต้สำนึกของความเป็นมนุษย์แม่นบ่มีเลยว่ะ เนาะอยากถามสาวเขมรท่านนี้นะ เจ้าเอาหยังเฮ็ดใจ โอ้โห แค่ฟังแบบนี้ก็ มึนแทนคนไทยสาวอนเป็นคนลาวแต่มีความรู้สึกแบบ มึนนะทุกคน โมโหแทนคนไทย อยากจะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้รับรู้เนาะ ว่ามีคนแบบนี้ในโลกแย่ไปกว่านั้นทุกคน ประเทศเขมรก็เจอภัยพิบัติคือกันเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วมคือกัน แต่ ดันมา เว้าให้ประเทศไทยดีใจที่ประเทศไทยน้ำท่วมขอบใจบรรพบุรุษของประเทศเขมรที่เฮ็ดให้น้ำท่วมเมืองไทยว่าซั่น โอ้โห ประเทศตัวเองก็น้ำท่วมไหน เนาะคิดได้จังได ก่อนจะเว้าให้คนอื่นเบิ่งตัวเองนำแน่ เนาะ ก็อยากเผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้รับรู้หั่นแหละนี่คือเป็นพฤติกรรมของเราเองและเราก็ออกมาเผยแพร่ใน Facebook ของเราเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องได้ยอมรับ ผลที่จะตามมา เนาะ นั่นเองทุกคน เราก็แค่เว้าไปตามความเป็นจริง เผยแพร่ข่าวที่เราได้รับรู้ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้รู้ว่า อ่าบุคคลนี้เป็นแนวใด เนาะ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปเนาะแล้วก็บุคคลในคลิปนั้นที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้ออ่าสาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นถึงพฤติกรรมอันแย่ ของ สาว สาวเขมรท่านนี้ บ่ บ่เหมารวมเนาะที่เฮ็ดพฤติกรรม บ่น่าฮักเลยทุกคนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกัน
นะครับคลิปต่อไปนี้สาวเขมรเนี่ยดีใจยืนปรบไม้ปรบมือขอบคุณบรรพบุรุษของเขมรที่ทำให้น้ำท่วมประเทศไทยเออนี่
โอ้ จังซี่ก็มี
อะไร งงไหมเนี่ย
งง
เออเนี่ยบ้านตัวเองก็น้ำท่วมนะ
อืม
จะมาดีใจที่บ้านเราน้ำท่วมได้ยังไงอ้าวดูนะผู้หญิงคนนี้
อืม
ឈប់សិនផ្ទះដៃមួយយេ មុននេះសារព័ត៌មានសៀមបានផ្សាយថាឧ តុនិយម សៀមបានប្រកាសអាសន្នបងប្អូនអើយ
โอ้โฮ อ๋อ
គឺមានរដូវ ភ្លៀងរដូវចុះត្រជាក់និង កើនកម្ដៅក្នុងពេលតែមួយតែម្ដងបងប្អូនអូយបងប្អូនអើយបងប្អូនមានន័យថាចេះភ្លៀងក៏ភ្លៀងអាចុះត្រជាក់ក៏ចុះត្រជាក់អូយ អរគុណហើយបារមីដូនតា ខ្មែរយើងចាអរគុណខ្លាំង ខ្លាំងក្រសួង ការពារជាពិសេស អូ
อืม อืม โอ้ ขอบคุณบรรพบุรุษเขมรของเรา
យនេះឈប់សិនផ្ទះដៃមួយយេ។
เฮ้ย
นี่ก็หาแสงอีกนั่นแหละนี่นะครับอยากจะมีชื่ออ่านี่นะฮะก็เลยเนี่ยโพสต์คลิปนี้ขึ้นมาสาวคนนี้นะครับก็เอาคลิปเนี่ยลงใน
อืม
เฟซบุ๊ก ของตัวเองเธอได้แนบภาพถ่ายของนายกไทยนะนายอนุทินเนี่ยนะฮะดูดูภาพนายอนุทินสิเธอเอาไปแต่งภาพแต่งหน้าแต่งตาคล้ายๆกับว่านายกของไทยกำลังร้องไห้
อืม อืม อ
มีไหมภาพเนี้ยื
ม
นะครับดูนะภาพเนี่ยภาพข้างล่างนะด้านข้างบนเนี่ยนะครับเป็นหน้าของนายกไทย
ป๊าด
ส่วนข้างล่างเป็นหน้าของพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองเอาไปแต่งนะเอามือในกุมศีรษะเลยนะครับเอาไปกุมหน้าผากด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนี่เอาภาพเขาไปแต่งดูดูสาวคนนี้แม่อยากจะเจอตัวตัวหน่อยนะสาวคนนี้
อืม อืม โอ้ ตายแล้ว อืม
นะครับ
พี่แป๊ะจะทำอะไรฮะ
ก็จะบอกน้องหน่อยว่าน้องเนี่ยก็สวยดีนะเออ
อืม
อ่า
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ต้องเจอตัวตัวด้วย
<laughs> นะครับซึ่งสาวเขมรรายนี้ก็ทำท่าดีอกดีใจอย่างมากเลยปรบไม้ปรบมือนะและก็บอกว่าก่อนหน้านี้ทางกรมอุตุของไทยประกาศว่าไทยเนี่ยกำลังจะเจอทั้งฝนทั้งอากาศหนาวเย็นในช่วงเวลาเดียวกัน
อ่า
อืม
และก็เธอก็ปิดท้ายในคลิปขอบคุณบรรพบุรุษของเขมรด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
โอ้โฮ
แล้วมันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ยเออเนี่ย
อืม
เนี่ยถูกล้างสมองจนกระทั่ง
ครับ
จั่งซี้ก็มี
เนี่ยไม่มีข้อเท็จจริงเลยขณะเดียวกันที่ช่อง ติ๊กต็อก ที่มีชื่อว่ากองทัพหนุมานก็ได้โพสต์คลิปน้ำป่านะฮะที่ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านของชาวกัมพูชา
แหนะ
โดยในคลิปจะได้ยินเสียงเนี่ยชาวกัมพูชาบรรยายบอกว่าตื่นเช้ามาก็เจอน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านจนถึงบันไดแล้วก็ต้องยกข้างของบันไดเนี่ยข้างยกมาขึ้นมาว่าอย่างนั้นอ้าวดูนะเสียงตอนนี้หน่อย
โอ้ นี่เนาะ
បាត់ ហើយនេះនៅតែដើមឈើនេះបងប្អូនអើយអាទាញ ទៅទៅ ទឹកឡើង លឿនណាស់បងប្អូនតែពីមួយថ្ងៃសោះព្រឹកឡើងក្រោកមកឡើង ពេញបឹ បដល់
ก่อนสิเว้าให้ประเทศอื่นก็ดาย ก็เบิ่งประเทศตัวเองแหน่เนาะ
ឡើងដល់ចដើផ្ទះហើយពិបាកលើកម៉ូតូលើកអីដាក់លើផ្ទះហើយបងប្អូនអើយចប់ បាត់ហើយនេះឡើងសព្រាត ពេញវា ពេញ ភូមិបា ត់ ហើយនេះនៅតែដើមឈើណារឿងពុះពោះស្មៅអីលិចអស់ហើយលិចនឹងសក្បោះបដោយទៅណាមរួចទេបងប្អូនអើយនេះ ជីស្មាច់បានអាចនេះបងប្អូន
โอ้ย เกินเยียวยาจริง ๆ อืม
เหมือนกันฮะเนี่ยไทยก็เจอธรรมชาติถล่มเขมรก็เหมือนกัน
អើយ។
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยฝั่งนู้นท่วมเนี่ยจะมายกมือดีใจได้ยังไง
อืมแม่น
มีแต่ความเห็นอกเห็นใจกันจะไม่ดีกว่าหรือเธอ
แม่นอืม โอ๊ย ทุกคนเอ๊ย คนแนวนี้ก็มีเนาะ ป๊าด บ่เคยเห็น เกิดมาบ่เคยเห็น เว้าให้เพิ่น ตัวเองก็เจอคือกัน แล้วมาดีใจอิหยังเนาะ ทั้งหลายเพิ่นเสียใจ ทั้งละ ทั้งหลายเพิ่นเศร้าใจ ทั้งหลายเพิ่นเห็นใจ ทั้งหลายเพิ่นให้กำลังใจกัน แต่ตัวเองมาเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ แย่มาก เนาะ รับบ่ได้ โอ้ จังซี่แหละเนาะทุกคน เฮ็ดให้เราได้เห็นเนาะพฤติกรรม ของบุคคลในประเทศนั้นๆ เนาะเราก็ได้รู้ว่า เขาเจ้ามีความคิดแนวใด ทัศนคติแนวใด เออ ดีใจบอกว่า ขอบใจอ่าบรรพบุรุษ ของประเทศเขมร ที่เฮ็ดให้ประเทศไทยน้ำท่วมว่าซั้น โอ้ยตายแนวนี้ก็มีทุกคน ตาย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 รับบ่ได้อีหลี เนาะน้ำท่วม มันบ่ได้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเจ้า สาวสติ มันคือภัยธรรมชาติภัยพิบัติ ซึ่ง ทั่วโลก เนาะก็เจอกันอยู่แล้ว บ่ได้มีเฉพาะแค่ประเทศไทย เนาะ ขนาดประเทศตัวเองเนาะประเทศเขมร ก็ยังเจอ ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติมันบ่มีไผหลีกเลี่ยงได้และบ่มีไผรู้เนาะว่า ภัยธรรมชาตินี้จะเกิดขึ้นกับประเทศนี้แล้วจะบ่เกิดขึ้นกับประเทศเจ้า บ่มีไผรู้ล่วงหน้า เนาะ คือสาวอนเป็นคนลาวเนาะประเทศลาวก็เจอคือกัน ภัยธรรมชาติน้ำท่วมไฟไหม้ อิหยังต่างๆเหตุการณ์ที่บ่คาดคิด เหตุการณ์ที่บ่มีไผอยากให้มันเกิด แต่เบิ่งพฤติกรรมของเจ้าคือเจ้าอยากให้มันเกิดอยู่กับประเทศของคนอื่น จังซี่หวะแล้วเจ้ามีความสุขแบบนี้หวะ แบบนี้มันก็บ่น่าฮักใดมันบ่งบอกถึงจิตใต้สำนึกของเจ้า ความเป็นมนุษย์ของเจ้ามันบ่มีเลย เนาะ คือสำหรับสาวอนเนาะเลื่อนไปเห็นคลิปที่น้ำท่วมหาดใหญ่ประเทศไทยนะทุกคนสาวอนยังนั่งน้ำตาไหล เนาะสงสารมนุษย์ด้วยกันยิ่งเป็นประเทศไทยที่สาวอนก็ฮักเมืองไทย เนาะชื่นชอบเมืองไทย ทุกคน ยิ่งเห็นใจ เนาะ พอเห็นเพิ่นเจออ่า ประสบภัยแบบนั้นนะสาวอนเลื่อนไปนะยังน้ำตาไหลเลยเพราะว่าหยังเพราะประเทศไทยนี่นะ เวลาอ่าประเทศลาวอ่าเจอ กับภัยพิบัติน้ำท่วม เขื่อนแตก ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศลาว อย่างเต็มใจ และช่วยหลายอย่าง บ่แม่นแต่เหตุการณ์เดียวหลายๆเหตุการณ์ แล้วเราเป็นคนลาวเราก็รู้ซึ้งถึงความมีน้ำใจของคนไทยพอเพิ่นมาเจอประสบภัย เราก็ควรให้กำลังใจกัน เนาะ คือสาวอนเนาะให้กำลังใจ ประเทศไทย แน่นอนอยู่แล้ว เนาะโดยที่บ่ต้องอธิบายหยัง เนาะ เป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน ฮักกันไว้ดีก่อนสั่งกัน บ้านพี่เมืองน้องเว้าจากันฮู้เรื่องเนาะประเทศไทย เป็นประเทศเดียวในโลกที่ เวลาลมกันบ่ต้องใช้ล่าม เข้าใจกันทุกคน แล้วสาวอนได้มาเห็นพฤติกรรมของสาวเขมรคนนี้ที่มาเห็นพฤติกรรมแบบตบมือเย่ดีใจที่ประเทศไทยน้ำท่วม ดีใจที่เพิ่นมีผลกระทบหนักแบบนี้ สาวอนเห็นแล้วสาวอนบ่โอเคเนาะ น่ารังเกียจแหงพฤติกรรมแบบนี้นะ หรือว่าไผคิดแนวใดเนาะสำหรับสาวอนแล้วน่ารังเกียจแย่แย่มากเนาะบ่สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้มันบ่น่าฮัก มันบ่ได้มีผลดีหยังเลยบ่ได้ส่งเสริมหยังเลยเนาะเจ้าบ่ให้กำลังใจเจ้าก็อยู่เฉยๆเจ้าบ่ต้องแสดงพฤติกรรมแบบนี้เจ้าบ่ต้องออกมาเว้าเนาะพฤติกรรมที่มันบ่ดีหั้นนะเจ้าควรเก็บไว้ในตัวของเจ้าให้เจ้ารับรู้คนเดียวซะอย่ามาเฮ็ดให้ชาวโลกเพิ่นเห็นแบบนี้เลยมันแบบเห็นแล้วยิ่งโอ้ยยิ่งเอื่อมยิ่งเฮาเห็นเฮาก็ยิ่งเอื่อมแหงทุกคนเฮาก็ได้รู้ว่าอ๋อคนประเทศนี้เป็นแนวนี้คนประเทศนี้เป็นแนวนี้เนาะคือสำหรับสาวเนาะก็ขอส่งกำลังใจให้สาวหาดใหญ่ประเทศไทยขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีขอให้ทุกคนสู้ๆเฮาควรให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทุกคนทั่วโลกต้องการกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญทุกคนแต่โดยรวมเนาะคือแบบสาวอนบ่โอเคเลยกับพฤติกรรมของสาวเขมรท่านนี้บ่ได้เหมารวมเนาะเจาะจงแค่บุคคลนี้เนาะที่ทำตัวเองบ่น่าฮักแย่มากฮับบ่ได้อืมนั่นแหละก็ตามคลิปเลยสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนในเด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย